ก่อนหน้านี้เราจะได้ข่าวกันอยู่แล้วสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กที่การเรียนการสอนอาจจะยังไม่ได้มาตรฐาน หรือบุคลากรไม่เพียงพอในการเข้าไปดูแล แล้วมีการยุบโรงเรียนขนาดเล็ก ท้ายที่สุดแล้วก็สร้างความลำบากให้กับเด็กหลายคนก็ไม่มีที่เรียนรวมไปถึงบางทีรวมไปเรียนกับที่ใหญ่ก็เดินทางไกลพอสมควรครับแต่ว่ามีโรงเรียนเล็กๆอยู่โรงเรียนหนึ่งครับชื่อว่าโรงเรียนชัยนาราชกลับสามารถฟันฝ่าวิกฤต เล็งว่าจะถูกยุบอยู่แล้วแต่กลับมาพัฒนาโรงเรียน จนเด็กมีคะแนนสอบโอเน็ตสูงกว่าโรงเรียนใหญ่บางแห่งอีก ครับความสำเร็จของโรงเรียนชัยนาราชมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณTANPISITครับ
เติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชา เมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน
เป็นเวลากว่า เก้าสิบ ปีที่นี่ไม่เคยสิ้นเสียงท่องอาขยาน โรงเรียนวัดชัยนาราชตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ชาวบ้านหวงแหนและรักษาไว้จนถึงวันนี้ ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วโรงเรียนแห่งนี้เกือบต้องถูกยุบครับเพราะว่าเหลือนักเรียนอยู่เพียง ยี่สิบเจ็ด คนแต่ด้วยความผูกพันและเพราะโรงเรียนแห่งนี้เป็นแหล่งบ่มเพาะวิชาความรู้ของคนที่นี่มาอย่างยาวนานทั้งครูและชาวบ้านจึงร่วมกันทำทุกวิถีทางที่จะรักษาโรงเรียนให้คงอยู่ต่อไปครับ วิถีชีวิตที่เรียบง่ายที่ทำนาทำสวนอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนของชาวบ้านที่นี่ทำให้พวกเขาไม่อยากส่งลูกไปเรียนในเมืองและคัดค้านการยุบโรงเรียนถึงที่สุด ทั้งห้องสมุดห้องน้ำโรงอาหารอาคารเรียนเกิดขึ้นจากเงินทอดผ้าป่าของชาวบ้านณวันนี้โรงเรียนไม่ต้องถูกยุบแต่มีครูอยู่สามคนนักเรียนอีกกว่าห้าสิบคน จึงใช้วิธีการสอนแบบคละชั้น แม้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่ชาวบ้านก็วางใจส่งลูกมาเรียนหนังสือที่นี่
ต้องปกป้องไว้ใช่แล้วสภาพแวดล้อมก็ดีอยู่ใกล้วัดเด็กที่นี่ได้ทำบุญทุกวันพระ ซึ่งที่อื่นน่ะจะไม่มีโอกาสอย่างนี้
ใกล้บ้านด้วยแล้วครูก็สอนดี
สอนครูสอนดี
ดูแลเด็กดีดูแลเด็กดี
ว่า เด็กมันจะฉลาดกว่าที่อื่นเพราะว่าที่โรงเรียนอื่นนะเพราะว่ามันคนเยอะ
ถ้าเราเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่พ่อแม่ก็จะภาคภูมิใจในตัวเรานักเรียนเป็นนักเรียนที่ที่ดีของคุณครูนักเรียนก็จะประสบความสำเร็จ
ครูสอนดีคือคำตอบของชาวบ้านและที่สำคัญพวกเธอคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้โรงเรียนไม่ถูกยุบ ชำเลืองกลิ่นลำดวนเป็นครูประจำชั้นป ห้า และป หก เธอเป็นคนในพื้นที่และสอนหนังสืออยู่ที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้ว เธอเห็นความเปลี่ยนแปลงและอยู่ในช่วงที่โรงเรียนเกิดวิกฤตมาโดยตลอด สิ่งที่เธอทำเพื่อกู้วิกฤตครั้งนั้นคือพัฒนาการเรียนการสอนให้ดีขึ้น
เราไม่ให้เด็กทำอะไรมากไม่ให้ไม่ให้เด็กทำแบบฝึกหัดเยอะจนเด็กแบบเบื่อแบบฝึกหัดแต่เราให้เด็กรู้ว่า เรื่องนี้เราจะไปใช้ยังไง พอมันมันมันฝังอยู่กับเด็กแล้วอะพอการนำไปใช้เนี่ย เด็กสามารถนำไปใช้ได้มันง่าย ก็เคยรักษาการสองปีแล้วเคยอยู่ในตำแหน่งผู้บริหารมาสองสองปี คือช่วงรอยต่อระหว่างผู้บริหารเนี่ยจะว่างเป็นปีเป็นปีเงี้ยเราก็ต้องขึ้นไปรักษาการเนี่ยพอเราไปทำงานจุดนั้นน่ะเราไม่รู้สึกมีความสุขเราอยากกลับมาหาเด็กอย่างวันนี้เราไปประชุมผู้บริหารเนี่ย พอประชุมเสร็จนี่เรารีบกลับมาโรงเรียนเลยมาสอนเด็ก วันที่เราอยู่กับเด็กทั้งวันเป็นวันที่เรามีความสุข
ในที่สุดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน คะแนนเฉลี่ยโอเน็ตแปดวิชาของนักเรียนป หก ที่นี่เกินเกณฑ์มาตรฐานของโรงเรียนขนาดเล็กสูงกว่าระดับเขตและระดับประเทศนอกจากคะแนนโอเน็ตแล้วความสามารถของเด็กๆยังคว้ารางวัลต่างๆมาเต็มตู้อย่างที่เห็น โรงเรียนขนาดเล็กคือโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนปัจจุบันทั่วประเทศมีโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แห่ง เมื่อปีที่แล้วกระทรวงศึกษาธิการเคยมีแนวคิดที่จะยุบโรงเรียนขนาดเล็กแต่ด้วยเสียงคัดค้านของชาวบ้านในพื้นที่จึงมีกรณียกเว้นไว้สี่กรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนนั้นสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ สอง โรงเรียนอยู่ในระยะห่างไกลเดินทางลำบาก สาม โรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่พิเศษเช่นภูเขาสูงชายแดน และสี่ ชุมชนต้องการที่จะรักษาโรงเรียนไว้ โรงเรียนวัดชัยนาราชจึงเป็นตัวอย่างการต่อสู้ของครูและชาวบ้านที่ไม่ยอมแพ้กับข้อจำกัดต่างๆและตัดสินใจเดินหน้าจัดการศึกษาในชุมชนต่อไปได้อย่างมีคุณภาพ TANPISIT LERDBamrungchai นาวทีวีรายงาน